ใกล้เพลง อกหักนับครั้งบ่ได้ ใส่อ้ายบอกว่า เลิกลากับแฟนเก่าไป หลอกกันคักแท้น้อละอ้าย เชื่อใจบ่ได้อีหลี วันนี้แฟนเก่า ของอ้ายมาเว้าย่ำยี ให้เจ็บช้ำใจสิ้นดี พอทีกับคำว่าฮัก อกหักเจ็บช้ำกี่ครั้งแล้วเรา ซึมเศร้า เหมือนโดนไฟเผาเป็นจุน หลุตนเจ้าของที่ต้องหักมาแตกมุน ปานรถเสียศูนย์บ่มีอะไรเปลี่ยนแทน แฟนเก่าอ้ายมาทวงสิทธิ์ใจคืนไปไว้คือเก่า แฟนของอ้ายมาทวงสิทธิ์ใจคืนไปไว้คือเก่าฮักสองเฮาเลยขาดสะบันแปรผินเปลี่ยนไป เว้าบ่ได้หัวใจสั่นมันอาย ปล่อยเขาทำลายยองงี้ใจน้อง ความบกพร่องน้องนี่เป็นคนก่อสิขอรับเอาไว้ในใจนี่ผู้เดียว สุดเปลี่ยวหัวใจเมื่อเขามาทวง อาการหึงหวง แฟนเก่าของอ้ายชัดเจนบ่กล้าเอ่ยปากเว้าหยังถ้าบ่จำเป็น ย่านคนเขาเห็น ว่าเราไปแย่งแฟนเขา ซึมเศร้าหนักใจคักแท้ ซึมเศร้าหนักใจคักแท้ บาดแผลเก่าทันหายสวงถึกลวงอีกแล้วเทื่อนี้บ่ดีแท้แม่นแพ้ใจ กี่ครั้งแล้วใจที่โดนเหยียบย่ำ เจ็บบ่เคยจำ นับครั้งบ่ได้เออ สุดเปลี่ยวหัวใจเมื่อเขามาทวง อาการหึงหวง แฟนเก่าของอ้ายชัดเจนบ่กล้าเอ่ยปากเว้าหยังถ้าบ่จำเป็น ย่านคนเขาเห็น ว่าเราไปแย่ง แฟนเขา ซึมเศร้าหนักใจคักแท้ ซึมเศร้าหนักใจคักแท้ บาดแผลเก่าทันหายสวงถึกลวงอีกแล้วเทื่อนี้บ่ดีแท้แม่นแพ้ใจ กี่ครั้งแล้วใจที่โดนเหยียบย่ำ เจ็บบ่เคยจำ นับครั้งบ่ได้โอ้ย